สมัยก่อนเรื่องวิชาอาคมหรือเรื่องลึกลับอาถรรพ์ต่างๆชาวบ้านจะได้ยินได้ฟังหรือได้พบเห็นเหมือนเป็นเรื่องปกติก็เลยไม่ค่อยจะพากันรู้สึกแปลกประหลาดพิสดารอะไรแม้แต่ชาวบ้านทั่วๆไปหรือพระผู้เคร่งปฏิบัติก็ล้วนแต่มีวิชาอาคมเช่นกันแต่จะแตกต่างกันก็ตรงที่ความเกรงกล้าเข้มขังเท่านั้นแม้แต่โจรผู้ร้ายเสือปล้นฆ่าก็ยังมีของดีหรือวิชาอาคมติดตัวเพื่อหลบหลีกเอาตัวรอดจากคมดาบคมปืนทั้งจากของเจ้าทรัพย์และเจ้าหน้าที่และเรื่องที่เกิดขึ้นในวัดขอนแดงซึ่งเป็นวัดป่าเล็กๆในสมัยนั้น เนื่องจากหมู่บ้านห่างไกลกันดารจากความเจริญมีพระเพียงรูปเดียวกับสามเณรอีกสามองค์เท่านั้นที่เป็นลูกหลานของชาวบ้านที่ลำบากขัดสนจนปัญญาที่จะส่งลูกหลานไปเรียนในตัวเมืองได้เหมือนกับลูกหลานของชาวบ้านในสมัยนั้นอีกมากมายที่ไม่รู้หนังสือหนังหาอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ก็เลยที่จะเรียนรู้วิชาชีพการหากินอยู่กับครอบครัวต่อไป แต่สามเณรทั้งสามนั้นอยากที่จะเรียนรู้ก็มีเพียงโอกาสเดียวเท่านั้นก็คือนำไปฝากฝังไว้กับหลวงตาที่วัดอีกอย่างท่านจะได้ไม่เหงาเพราะสามเณรทั้งสามนั้นทั้งซุกซนและเฉลียวฉลาดตามวัยทำให้หลวงตาท่านหัวเราะได้อย่างมีความสุขเพราะปกติชาวบ้านจะไม่ค่อยมีเวลาเข้าวัดเข้าวากันมากนักเพราะต้องหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องกันแทบจะไม่ได้หยุดพักงานบุญงานวัดอะไรก็จะไม่มีโอกาสได้จัดเหมือนกับวัดอื่นๆยังดีอยู่ที่ชาวบ้านยังช่วยกันใส่บาตรไม่เคยขาดสามเณรทั้งสามร่ำเรียนจนเริ่มอ่านออกเขียนได้แม้จะยังไม่ค่อยจะคล่องนักแต่เรื่องท่องจำนั้นหัวดีความจำไวไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นบทสวดให้ศีลให้พรหรือแม้แต่พุทธาคมต่างๆที่หลวงตาท่านได้ถ่ายทอดให้ไม่เว้นแม้แต่การเข้ากรรมฐานในระดับต่างๆด้วยจิตที่บริสุทธิ์และมั่นคงตามประสาเด็กที่พลังจิตสมาธิและพุทธาคมขลังที่ส่งผลให้กลายเป็นสามเณรอภิญญาไปได้ไม่ยากด้วยความสามารถและฉลาดซุกซนหลวงตาท่านก็ให้ความรักความเมตตาสอนทุกอย่างให้กับสามเณรทั้งสามจนหมดสิ้นที่เหลือก็คงจะต้องใช้เวลาฝึกฝนเพิ่มพูนกันเอาเองด้วยความซุกซนตามประสาเด็กๆของสามเณรนี่เองชาวบ้านจึงมักจะเห็นเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นในวัดเป็นประจำแต่ไม่ได้เป็นเหตุการณ์เลวร้ายอะไรต่างก็คิดว่าคงจะเกิดจากอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์จากบารมีของหลวงตาเพราะต่างก็รู้ว่าก่อนที่ท่านจะมาจำวัดที่นั่นท่านเองก็เป็นพระป่าธุดงค์มาก่อน ออกธุดงค์และเข้าไปฝากตัวเป็นศิษย์เกจิอาจารย์มาหลายต่อหลายที่เก่งกล้าไม่ว่าจะด้านไหนๆในสมัยนั้นและเป็นช่วงสมัยที่เกิดเหตุมีก๊กโจรชื่อดังหลบหนีการไล่ล่าของเจ้าหน้าที่เข้ามาในเขตนั้นเพราะว่าเป็นพื้นที่กันดารห่างไกลจากความเจริญแม้แต่เจ้าหน้าที่จากทางการเองก็ไม่เคยมีใครเข้าไปเหยียบย่ำเข้าไปถึงเพราะว่ารอบด้านนั้นมีแต่ป่ากับเขาพวกมันจึงใช้เป็นฐานที่ตั้งค่ายเพื่อหลบซ่อนตัว โดยมีโจรร่วมก๊กเดียวกันร่วมสิบห้าคน มีเสือผาดจอมโจรอาคมเป็นหัวหน้าก๊กด้วยชื่อเสียงความเหี้ยมโหดของเสือผาดในสมัยนั้นต่างก็เป็นที่รู้จักกันดีแต่ผู้คนในแถบนั้นไม่มีใครรู้จักเพราะข่าวสารไม่ได้เข้าไปถึงมันตั้งค่ายอยู่ในป่าห่างจากหมู่บ้านที่วัดหลวงตาตั้งอยู่ราวๆสัก หกเจ็ด กิโลเมตรแรกๆเสือผาดก็ได้ส่งลูกสมุนออกไปสำรวจหมู่บ้านในแถบนั้นสองหมู่บ้าน อีกหมู่บ้านนั้นมีชาวบ้านอยู่ไม่ถึงยี่สิบหลังคาเรือนชาวบ้านล้วนแต่มีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์ป่าพรานส่วนใหญ่นอกจากจะมีฝีมือในการใช้อาวุธล่าสัตว์แล้วยังมีวิชาอาคมไม่ด้อยไปกว่าใครเป็นที่รู้กันดีแถมยังมียุทธวิธีในการหลบซ่อนตัวเพื่อไม่ให้สัตว์ป่าเห็นจะได้สะดวกในการที่จะล่ามันก๊กของเสือผาดจึงไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยก็เลยลองเข้าไปดูลาดเลาใกล้ๆกับหมู่บ้านที่หลวงตาท่านจำวัดอยู่ ที่ส่วนใหญ่นั้นชาวบ้านจะมีอาชีพทำไร่ทำนาเพราะว่าพื้นที่นั้นลายลุ่มมากกว่ามีพรานอยู่เพียงไม่กี่คนก็ไม่ค่อยจะอยู่ในหมู่บ้านด้วยกลางวันก็จะพากันออกไปไล่ไปนากันหมดจะเหลือไว้ก็แต่คนเฒ่าคนแก่และสัตว์เลี้ยงจำพวกหมูหมาไก่กาซึ่งนั่นเป็นเสบียงอาหารที่ก๊กของเสือผาดต้องการเมื่อดูว่าแน่ใจแล้วปลอดภัยไม่มีใครที่จะสามารถต่อสู้ขัดขืนได้จึงส่งลูกสมุนเข้าไปในหมู่บ้านห้าหกคนในช่วงกลางวันแสกๆเพราะจะเหลือแต่คนเฒ่าคนแก่กับเด็กแต่พวกมันเข้ามายังไม่ทันจะเข้ามาในเขตของหมู่บ้านก็ต้องพากันตกใจเพราะดันมาเจอเข้ากับเสือลายพาดกรซะก่อนก็เลยต้องพากันวิ่งหนีกระเจิงกลับไป พอเสือผาดรู้ว่าใกล้หมู่บ้านนั้นมีเสือแถมว่ามันยังมีเสืออยู่สามตัวด้วยกันถึงแปลกใจ จึงได้แอบเข้ามาสังเกตการด้วยตัวเองเพราะเกิดความสงสัยขึ้นมาหากว่ามันเป็นเสือทั่วๆไปชาวบ้านถึงอยู่กันมาได้ใครก็รู้ว่าเสือนั่นมันสามารถจะลากเอาคนออกไปกินได้ง่ายๆแต่ที่มันกลับมาอยู่ใกล้หมู่บ้านแบบนั้นน่าจะเป็นอาคมที่เกิดจากอาคมของผู้มีวิชาอาคมในหมู่บ้านเป็นแน่ด้วยความที่เสือผาดเป็นเสือร้ายในเรื่องของอาคมผู้หนึ่งหากจะมีผู้เก่งกล้าไม่กี่คนในหมู่บ้านก็อาจจะต่อกรกันได้บ้าง ผิดกับหมู่บ้านที่เป็นพรานกันทั้งหมู่บ้านนั้นไม่กล้าที่จะเสี่ยงเมื่อเห็นว่าน่าจะมีผู้เก่งกล้าวิชาอาคมไม่ถึงสองคนแน่เสือผาดก็พากันกลับเตรียมพร้อมที่จะบุกเข้าไปเอาเสบียงด้วยการนำเอากระสุนลงอาคมที่เคยใช้สู้กับเจ้าหน้าที่ที่มีอาคมเช่นกันจนสามารถที่จะหลบหนีการจับกุมมาได้ทุกครั้งคาดว่าเสืออาคมทั้งสามคงจะไม่คณามือของตนเองซึ่งก็เป็นศิษย์อาจารย์ที่มีชื่อเช่นกันปลุกเสกลงอาคมที่กระสุนปืนเพื่อจะจัดการกับเสืออาคมเรียบร้อยเสือผาดก็นำเอาเครื่องรางเขี้ยวเสือของตนจานอักขระลงที่หน้าผากของลูกสมุนทุกคนพร้อมกับอาคมสำทับเพื่อสยบเสืออาคมสามตัวนั่นไม่ให้มันทำอันตรายได้วันรุ่งขึ้นเวลาสี่โมงเช้าตามฤกษ์ยามที่เสือผาดได้เลือกไว้ ตามวิสัยของเสือร้ายที่ถือฤกษ์ยามเมื่อจะทำการอะไรก็จะสำเร็จ ยกขบวนลูกสมุนมุ่งหน้าเข้าไปในเขตหมู่บ้านทันที เมื่อไปถึงยังไม่ทันที่จะเข้าไปก็เจอกับสามเณรทั้งสามวิ่งเล่นกันอยู่ก๊กเสือผาดก็แปลกใจเพราะไม่รู้ว่าสามเณรมาจากไหนแต่กลับไม่เห็นเสือแม้แต่ตัวเดียวก็เลยไม่อยากที่จะทำอะไรกับสามเณรทั้งสามจึงได้พากันมุ่งหน้าเข้าไปโดยไม่สนใจ แต่เมื่อเข้าไปใกล้สามเณรทั้งสามจู่ๆร่างของสามเณรก็กลายไปเป็นเสือทั้งหมดกระโจนวิ่งหยอกล้อกันไปมาราวกับเด็กที่เป็นตัวตนที่แท้จริงทำเอาก๊กเสือผาดแตกกระเจิงวิ่งหลบออกมาตั้งหลักกันวุ่น มีเพียงแค่เสือผาดที่ยกปืนสับไกลั่นกระสุนเข้าใส่เสือทั้งสามเสือผาดเคยประจันหน้าต่อสู้กับเสือสมิงอาคมมาก่อน ก็เลยไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวอะไร กระสุนระเบิดพุ่งออกไปเสียงดังสนั่น เห็นลูกพี่ยิงลูกสมุนก็ยกปืนยิงตามเสียงดังสนั่น แต่กระสุนปืนพวกนั้นแม้เสือผาดจะลงอาคมไว้แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เสือสมิงสามเณรทั้งสามรู้สึกอะไร เพียงแค่หันมาจ้องมองกลุ่มของเสือผาดด้วยความสงสัยเมื่อเห็นท่าไม่ดีก็ยิ่งพากันยิงไม่หยุดจนเสียงปืนดังสนั่นไปทั่วจากที่สงสัยก็กลายเป็นอยากจะหยอกล้อด้วยสามเณรในร่างของเสือสมิงทั้งสามก็พุ่งเข้ามาขย่ำเหวี่ยงร่างของคนพวกนั้นไปมาราวกับของเล่น ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายแต่อย่างใด เสือผาดเห็นท่าไม่ดีก็ชักเอามีดอาคมของตนเองที่เอวออกมากระซวกเข้าไปที่ร่างของหนึ่งในเสือสมิงแต่มันเหมือนกระซวกเข้าไปกระทบหินไม่มีผิดก็เลยถูกเสือขย่ำเข้าที่แขนเหวี่ยงกระเด็นไป ท่าทางของเสือสมิงทั้งสามดูน่าจะสนุกกว่าจะดุร้ายขย่ำคนนั้นตะปบคนนี้ราวกับตะครุบหนูจนพากันสะบักสะบอมกันไปหมดแต่ไม่ได้ทำให้ใครบาดเจ็บหรือว่ามีบาดแผลอะไร แค่นั้นก็ทำเอาลูกสมุนของเสือผาดลนลานพากันวิ่งหนีกันไปจนหมดแม้แต่เสือผาดเองแต่จู่ๆสามเณรเสือสมิงก็คาบเอาร่างของเสือผาดลากกลับไปด้วยเสือผาดพยายามดิ้นรนแต่ไม่สามารถที่จะหลุดรอดไปได้จนไปถึงที่วัดก็ปล่อยเสือผาดไว้ตรงหน้าของหลวงตาที่นั่งกรรมฐานอยู่เสือผาดหมดเรี่ยวแรงที่จะทำอะไรได้อีกต่อไปและเหมือนจะขยับตัวและพูดไม่ได้หลวงตาท่านลืมตาและยิ้มให้ก่อนจะเทศนาให้เสือผาดฟังอยู่ร่วมชั่วโมงเสือผาดจำต้องฟังเทศนาอยู่แบบนั้นจนจบเพราะทำอะไรไม่ได้ไปมากกว่านั้น เทศนาจบหลวงตาท่านก็ได้พรมน้ำมนต์ไปที่ร่างของเสือผาดก่อนจะฟาดเข้าไปด้วยไม้เรียวที่ร่างของเสือผาดเพื่อเรียกสติเสือผาดถึงกับสะดุ้งเฮือกร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดรอยไม้เรียวไหวถึงกับไหม้เป็นรอยดำรู้ตัวได้ทันทีว่าอาคมหรือแม้แต่หนังที่ว่าเหนียวของตนที่มีถูกน้ำมนต์ของหลวงพ่อท่านถอนออกไปจนหมดสิ้นเสียงหลวงตาท่านเอ่ยปากขอบิณฑบาตว่าต่อไปขอให้กลับตัวกลับใจเลิกเป็นโจรเสียจะได้ไม่ต้องไปสร้างเวรสร้างกรรมเพิ่มเข้าไปอีกเพราะท่านดูออกว่าเสือผาดนั้นไม่ได้มีจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิตมาแต่เดิม เพียงแต่โชคชะตาชี้นำให้ถูกข่มเหงรังแกจนต้องไปหาของดีติดตัวและนำพาให้ต้องกลายไปเป็นโจรร้ายด้วยความจำใจ ถ้ากลับตัวกลับใจได้ก็จะกลายเป็นคนดีเหมือนคนทั่วๆไป เมื่อได้ฟังเทศนาและถูกถอนอาคมออกจนหมดสิ้น เสือผาดก็ต้องยอมรับปากกับหลวงตาด้วยความเต็มใจ ทรัพย์สินที่เคยปล้นมามากมายก็พอแล้วพอที่จะเอาไปตั้งตัวและช่วยเหลือผู้อื่นได้ต่อๆไป ไม่พูดอะไรให้มากความเพราะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรกราบหลวงตาออกไปจากวัดทันที ก่อนไปก็ยังเห็นสามเณรทั้งสามพากันวิ่งเล่นอยู่ที่ลานวัดตามประสาเด็กเสือผาดสั่งให้ลูกสมุนแยกย้ายกันกลับตัวกลับใจทุกคนก็เชื่อฟังและนับถือเสือผาดราวกับพ่อคนหนึ่งไม่มีใครย้อนกลับไปเป็นโจรอีกเลยนำทรัพย์สินที่แบ่งกันได้แยกย้ายออกไปตั้งหลักปักฐานกันคนละที่เหตุการณ์วุ่นวายที่เกิดขึ้นทั้งที่มีเสียงปืนดังสนั่นลั่นไปหมดกลับไม่มีชาวบ้านคนใดได้ยินเลยแม้แต่คนเดียวเห็นแต่สามเณรทั้งสามวิ่งเล่นกันไปมาบางครั้งก็เห็นเสือสามตัววิ่งหยอกล้อกันอยู่ในวัดทำให้ชาวบ้านเข้าใจกันว่านอกจากในวัดจะมีสามเณรแล้วหลวงตาท่านก็ยังเลี้ยงเสือเอาไว้ด้วยแต่เข้าใจว่าเป็นเสืออาคมหรือเรียกกันว่าเสือสมิงอาคมเพราะมันจะไม่ออกมาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเป็นแน่กลายเป็นตำนานเสือสมิงที่วัดป่าขอนแดงที่เห็นกันอยู่เป็นประจำในสมัยที่หลวงตาท่านยังไม่มรณภาพนั่นเอง